ไฟกระพริบ เดี๋ยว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 
โอ้โหดูการต่อทางแบบว่าสูงขึ้น
วางแบบนี้หมายความว่าไง
ใส่
เรื่อยๆ
เอาเฮ้ยเว้ยเดี๋ยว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  ช่างหัวมัน
ไม่ว่าจะสูงแค่ไหนก็ไปถึง
แค่ไหนก็ไปเถอะ
เอ้ยเอ้
ไม่มีคำว่าแพ้
ย
เพียงแค่พิมพ์ว่า Progress แปดสิบเก้า หรือว่าพี่ลิงก็ได้นะคะ แล้วก็คลิกคำว่าติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้านข้างนี้เลย แล้วก็ส่งการแจ้งเตือนทั้งหมด แล้วน้องๆจะได้รับชมคลิปใหม่ๆของพี่เกดด้วยนะคะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Progress Gamer
สวัสดีครับเกรผมเป็น caster ผมนะอยู่เกม Ultimate Chicken Horse ใช่ไหม
Yeah
ได
ครับมาพร้อมกับท่านอื่นมามีใครบ้างครับ
้ ม
มี Progress89 เกน
ี
gamer นิวคงและคุณซ่า แบงกาเมโลซีโร่ซ่าซ่าฮ่าฮ่าฮ่าค่ะ
ยาวขึ้นเรื่อยๆนะ
ชื่อยาวชิบหาย โอเคไป
โอ
เราจะ
ไป
เคมาเลือก
มาเลือกด่าน
โกโก้
ด่านก่อน
แล้วก็
พาวเวอร์เล่นเจอ
ปั่นป่วนกันต่อ
ถ้าเราด่านอะไรดี
เออ
เฮ้ย เมื่อกี้ยังไม่ได้เล่นไอ้นี่เลยอะ
ผมตามนั่นครู
อยากเล่นรีแพร์
ท่านแบ็กจะเอาตามผมละได้
อ้าวมี
อ่ะ
อย่างครึ่งครึ่ง
การช่วยกันโหวตด้วย
เออ
ไม่เอาคืนไม่คืนมัน
ขึ้นไหนขึ้นไหน
มันยาก
เย้
โอ้ขึ้น
มันยาก
ได้ขึ้นแล้วขึ้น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 
ยากอะไรท่านแบงค์
อะไร
ไป
ยากคืออะไร
ท่านครูไม่
ทะเล
ไม่รู้จัก
ยากแล้วท่านครูผ่านได้เหรอ
มาเดี๋ยวผมโชว์พาวให้ดู
โอ้โห
โชว์ไป
ลูกผู้ชายตัวจริงต้องยอมแพ้
ดูกันว่า
กระทิง
ตั้งแต่หน้า
ใครจะเล่นง่าย
ดวง
ยอมแพ้ตั้งแต่หน้าประตูนะ
ให้คนครูไม่
โอ้โห
ไม่โอเค
โอ้โหแต่ละคน
อ๋อโอ้
สุดคือข้างหน้าดีกว่าคุณครูอย่านะอย่าคิดไม่ได้
ชิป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 
อ้า
ไปตายดาวหน้าเลยเลยเลยเอ้ยเอ้ยตายแล้ว
กอด ไอ้
ไม่
คุณครูตายคนเดียว
ตายไม่จำได้คะแนนเลย
โดนปั่นพอดีเลย
ทำไม
เออ
น้องโดนแถบท่านแบงค์
อย่าติดแถบผม
แบบท่านทำไมโหดร้ายกับเราอย่างนี้
ท่านโดนผมดักแล้ว
ได้จัดไป
อืม นี่แล้วกัน
มัวแต่
โอ้โหอะไรวะนั่น
เดี๋ยวเดี๋ยว อะไรวะเนี่ย
โหเดี๋ยวเดี๋ยว
มันแลดูน่ากลัวน่ากลัวฮึบ
โอเคโอเค เราพอเห็นทางเห็นช่องทาง
ไปเลยเด้อไปเลยเด้อไปเลยเด้อ
อื ม
พระเอกเดอะแฟต
ฮึบฮึบ
พระเอกอ้าพระเอกเดอะแฟต
ฮึบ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 
โห
ฮึบฮึบเอ
โอ้
ฮึบ
้ย
โอ้โอ้
เออ
เจอดักสองทาง
โอ้ยโอ้ยตายโอ้โห
ท่านนิวคงรอด
ใครทำ ปักไอ้ฟ้านั้นไม่รู้นะไม่เกี่ยว
เออ
เฮ้ยโหดร้าย
เขาเอง
น่าโดนซะอีกคน
จิตใจทำด้วยอะไรเหตุใดจึงไม่รักกัน
จิตใจตรงกัน
ใช่
ผูกพันรักหมุย
รักใครให้ดื่มนม
โอ้ตาย
อืม
นี่
แล้วจะไปยังไงวะ
นี่เนี่ยมันไส้
รอประตูเปิดดิ
จะบ้าตายแล้ว
เออเออเออ
เย
ทุกปีนุก้นานนุกนาน
ไปเลย
ไอ้บ้า
เยอะ โอ้
โดนจิ้มตูด
โอ้ยเลย
โหนั่นคู
อ้
พอดีจังหวะ
โต้โต้
า
พอดีเลย
คลื่นมาเลยอ่ะยังรอ
เอ ตายแป๊บตายแล้วตายอีกใจดำตายซากตายซ้อนตายซ่อนเงื่อน
อืม เพื่อนทรยศ
กดสูด้วย
อดสูด้วยจริงๆ
วางเด้
อืม
วางวางเด้วางเด้ท่านแบงค์ไม่นะ
ไม่สน
โอเค
ฮึบฮึบฮึบฮึ
ฮึบ
บเวทกลับไม่ขึ้นไม่ทันชิบไม่
โอเค
ท่านโคช่วยด้วยเยอะ
อ้า อ้า อ้า
โห
ไอ้ยะโหจะไปยัง้ไงวะเนี่
โอ ยตายหมด
ย
มีคุณคุณนิวรอดอยู่ผู้เดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
จะไปจังไหนคุณนิวจะไปเอาพี่เกสยังรอดอยู่
โดนโดนแถบผมแน่โดนแถบผมแน่
ไอ้ ย
เออ
โดน
โดน
ไข่
นั่น
โดน
แตก
แหละเอา
เข้า
แต่เข้าเส้นชัย
นะเอาทำไมรอดได้ไงอะ
รอดใจ
โอเค
ไข่แตกแต่เข้าเส้นชัยท่าน
เราเราตายครึ่งหนึ่งอ่ะคือเข้าแบบ post motion
ได้แค่โพสต์ ใช่ได้คะแนนครึ่งหนึ่ง
ได้ครึ่งเดียว
เวรกรรม
ให้ตายสิ เมื่อกี้มันจุด
ฮี
เพื่อนทรยศหักเหลี่ยมโหด
วาร์ป อืม
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยืนบังกันอย่างนี้หมายความว่าไง
เดี๋ยวเดี๋ยวติดหัวบาย
ฮึบ ฮึบ ฮึบ
โอเค
เฮ้ยเฮ้ยขึ้นไปไม่ได้
อ้าตายเลยปะโต
เออ
จะขึ้นทางนั้นไม่เคยได้
คืนกับ
จะ
เลย
พื้นหิน
บ้าตายเดี๋ยวคง
เออ
อืม
อือฮึ
เออ
อืม อยู่นี่ทำยังไงกัน
เอาเฮ้ย
อ้าวยังอยู่โดนลูกธนูครับอย่าลืม
โดนลูกธนูรัวๆเลย
มันข้ามได้เหรอ
เกต้องโดนผม
เอาเลยเอาเลยพี่เกศเอาเลย จัดไปชุดใหญ่
หมดแบบ
เอ
ไฟกับพี่โอ้
แล้วแหว
้ย
โห
โอ้ย
โคตรโหด
อะไรวะ
ใจหายแวบ
หน่อย
จัดไปชุดใหญ่ไฟกับพี่
อืม
เดี๋ยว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 
โอ้โหดูการต่อทางแบบว่าสูง
วางแบบนี้หมายความว่าไง
ใส่
ขึ้นเรื่อยๆ
เอาเฮ้ยเวนเดี๋ยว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  ช่างหัวมัน
ไม่ว่าจะสูงแค่ไหนก็ไปถึง
แค่ไหนก็ไปถึ
ใจถึ
เอ
ง
ง
ไม่มีคำว่าแพ้
้ยเอ้ ย
ตายเลยท่าน
โดดเลยโดดเลย
ตาย
อาโถเอ้ยคุณนิวตายไปได้แล้วโอ้โห
โดดเล ย
อื
ไม่ตายทำไมไม่ตายคุณนิว
ม ทำไมไม่ตาย
ทำไมยังอยู่ต้องตายไปแล้วสมควรจะตายแล้วอยู่นานเกินไปแล้ว
<laughs>
เขาน่ารัก
ไม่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 น่ารักเลย ไม่มีความน่ารักเลยตั้งแต่วางของทุเรศทุเรศแต่ละอย่าง
อืม
หลา
ไม่ว่า
นี่เนี่ย
ไม่ใช่เออ
จะสู ง
รอรออันนี้รอใครวางระเบิดเนี่ยรอเลย
มันไส้
โอ้
ฮึบฮึบฮึบ
เยอะ
ฮึบ
อ้า
ฮึบฮึบ
ตายแล้ว
โอเครอด
อยู่ลงไปลงไป
โอ้ยโดนกับดักตัวเองตายอีกอะ
คือ
ลงไปลงไปทำไมไม่ลง
โอ้โหอะไรกับ เส้นชัยแม่งเอ้ยเส้นชัยแม่งเอ้ย
เนอ
ทำไมไม่ลง
ใครไปดักไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เกตเองอ่ะเกต
เออเรียบร้อย
แล้วก็แทน
เอง
นั่นแหละ
คือเส้นชัย
ไม่ตายด้วย
นิ้วคน
ยังไม่ตายเลยนะ
ดูหน้าคุณนิวกระโดดกระโดด
นิ้วคน
ท่านเดียวทำไมเด้งอยู่นะ
รัวๆได้แล้ว เออเป็นท่าเด้งที่แบบกระด้งกระด้งมาเลย
และคูณโคตรน่ารักและคูณเด้ง
เออ
อืม
และคูณเด้ง
มามา มา ไม่
ใครขึ้นมาตบเกียนแตก
แต่ละคน
มา
ใครขึ้นมาตบเกียนแตก
มา มามามา มามา
เดี๋ยววางผิด
วางเถอะ มา
มือ
มามา
อืม
เฮ้ยอย่า
โอ้ยค้างค้างค้าง
อย่าอัจจุเกเกเกโตลา
โอ้ยโอนเหรียญเลย
ฮึบ
อัจจุอ่า
ฮึบเอ้ยเป็นโดนอีกอะ
ว้าย
โกง
เอ่ม
โอ้ยตายแป๊บ
ดอกไม้นั่นมันอะไรวะ
ตายกันหมด
นั่นน่ะดิ <laughs>
โอ้ยโอ
เออ้
ยเป่าขาดโดนผมอีกรอบ
จะบอกว่า แค่อีหนำหนามยังไม่พอมีดอกไม้อีก ตาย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 
ใครมาตบเกียนแตก
เอาวะ เราเปลี่ยนเป้าหมายใหม่แล้ว ถ้าเราผ่านไม่ได้ ก็ไม่มีใครต้องผ่าน
โอ้
เออไป
อ้าวเกลี้ยงเลย เวรกรรม
ท่านแบงค์ว่าไงท่านเอาจะพังมาตรงกระโดดค้างทำไว้
นี่ละ ไป ไปก่อนไม่สนแล้วไม่รู้วิธี
ไปแล้ววอนเหินฟ้าท้านรก
ไอ้บ้
เอ้
เอื้อ
า
ยเกรนอย่ารีบสิตายกันหมดเลยทีนี้แทนที่มันจะง่าย
<laughs> จริงๆมันง่ายแล้วนะอันเนี้ยมันง่ายแล้ว
เออ
เอ
โอ้
๊
ย ไหนๆก็ไหนๆแล้วเบิดไป
นี่ นี่
ท่านแบงค์ระเบิดอะไรท่านระเบิดอะไร
อืม
แน่
ฮะ
แน่ เอ้ยติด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 อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโว้
เฮ้ย
ฮึบเอ้ยตาย
อ่า
เฮ้ยเฮ้ย
นั่นแหละท่านเกตก็โดนอีกรอบ้
โอ ยคุณนิวไม่ธรรมดา สายลุกโชน
กับดักนั้นผมผมโดนเรื่อยๆเลยเว้ย
โคตรแค้นเลยอีกกับดักเนี้ย ของท่านแบงค์เองด้วย
กับดักกูเอ๊ะกับดักตัวเองปะเนี่ย
กับดักตัวเอง
แบบ
อืม
เฮ้ยโหดร้าย
นี่
วางไปวางไป
อืม
วางไป
เอาเลยเอาที่สบายใจกันนะจะทำอะไรก็ทำไป
เออวางไป วางไปวางไปวางไป
เออ
น้ำกระเชาะน้ำกระเชาะ
ไม่
โอ้ยบ้า
บ้า
ลาก่อนท่านเกรด
ไม่รอดหรอก
แล้วมันกระดาษที่ผมช่วยไว้เฮ้ยอะไรนะเฮ้ยเห็นแล้วเห็น
เออ อ่าอ่า
โอ้ยโดน
แล้วเวรกันเฮ้ยโดน
เออเออ
ฝ่ายน้ำ
มาเพิ่งเห็น
เรียบร้อยตายห่าทั้งหมด
โดนมาเพิ่งเห็น
เออ
น่ากลัวมากเลยอ่ะ
ไม่เห็นอะไรนะ
ชีวิต
ขาที่
สาม turn left
อืม
ไม่ต้องห่วงนะทุกคน
จ้ะ
อืม
เหรียญแข็งเนี่ย
เฮบ
ไม่ได้บักอะไรวะเนี่ย
เฮบ
เออ
เฮบ
เอ้
น้ำนี่ไงโดนยิงตูดไปเลยนี่ไงยิงตูดรัวๆยิงตูดรัวๆยิงตูดรัวๆ
อ้าวเวรกรรม แอก แอก
ย
เออ
เอ้ย
ตายแล้วท่านเกต
เออเออพี่เกตตายเออ คุณดิวว่าไงครับคุณดิวว่าไง
เรียบร้อย
ผ่านแล้ว
เออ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 
น่าจะได้อะโอ้ยแปลกเต็มหน้า
โดนไป
เต็มตูด
ว่าจะลงมา ชะลอพักเลย
เอาแต่ข้างล่างยังโดนอีกอะ
เออตีตีตูดตีตูด
โอ้ คาที่ครับผม
เด็กดื้อเด็กดื้อตีตูด
โดนติดตูดเด็กดื้ออืม
อืม
เด็กดื้อตีตูดต้องตีตูด
ไม่มีใครเอาระเบิดเลยบอกตรง
อืม
โอ้ยนิ่งๆดิ
เด็กดื้อต้องตีตูด
ฮึบ เฮ้ยฮ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไป
ึ บฮึบ ฮึบ
ไอ้
แล้วไปแล้วไป
เฮ้ย
ยะ
แล้ว
ชิปชิปชิป ไม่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 ไป
อ่า
เอ้ยตรงเนี้ยมัน
นี่ไงเออเออ
โอ้
เออ
ย
เออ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 อะไรอะไรคุณ
รอดยาก
โอเค
ดิวอะไร
ไปเลยไปเลยวู้
เฮ้ย
เอ้ย
เอ
รอดไปได้จังไหน
ตายเลย
นั่นน่ะสิ
ยอม
อย่างน้อยก็ไม่ได้ที่โหลนะท่านแบงค์
นั่นสิ
คุณครูพาหน่อยคุณครู
มีทันครู
จัดไปเดี๋ยวผมทำให้ชุดใหญ่ไฟกระพริบ
ตัวเด้ง
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณครู
ไม่ให้เข้าเลยอะมา ไป
โอ้
ไปยังไงไป
ยงกแกงก
ไป
เฮ้ยเวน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 
งกงก
ไม่ให้เข้าไปน้องเก่า
เฮ้ยผิดผิดจังหวะผิดจังหวะไม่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 
ทุกคนอื่นเล่นดีกว่าน่าจะมัน
รักเจอ
เอ้ยตี
ก่อนถูกนะครับ
ฮึบ
อ่า
ฮึบฮึบอ่า
อ่านั่นแหละไปเออนั่นแหละเออโดนตีปากอีก
ตายเพราะกับดักตัวเองเนี่ยทุกครั้งไป อืม
โอเค
เออ
you are the ultimate และคูณจ้า
โอ้ย
และคู
เออ
ณ
ยอมไปโอ้
ดูสปริงอยู่ข้างบนด้วยเป็นไง โคตรโหด
เด้งกลับขึ้นไปเดี๋ยวอีกรอบหนึ่งรอบสุดท้ายแล้วเดี๋ยวมาปิดคลิปแล้วกันเดี๋ยวเกดตั้งให้มันสั้น
ดีใจไม่ได้ ไม่ต้องสั้นมากก็ได้
โอเค เย่เย่เย่
ประมาณหนึ่ง
อืม
เย่ซานต้าไอชิจะลุกมันใจ
อืม
เดี๋ยวคลิปสั้นเกิน
อันท่านแบงค์ท่านแบงค์เป็นเกย์
ๆจัดไป เปลี่ยนชุดก่อนนะคะเปลี่ยนชุ
อันท่านแบงค์ท่านแบงค์ท่านแบงค์
ด
ไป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 เปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุด
เรียบร้อยเหลืองทั้งตัวเลย
เหลืองอ๋อยเลยไม่เหลืองอ๋อย
อึบอึบอึบ โอเค
คุณแบงค์ปรับหมดหมดเลยแล้ว
นี่มา
มันไส้กระโดดเล่น
ทีนี้มาเป็นขี้เลย
คุณแบงค์
พอแล้ว
เป็นอันเดิมกันโอเค
โอเค อื
โอเคผมเลือกด่านที่แบบน่ารักท่านแบงค์
ม อืมเหมือนกัน
ด่านเดอะฟามันไส้
ด่านน่ารัก <laughs>
เดอะฟามัน
โอ้โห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 
ง่ายๆ
บิดครึ่งหนึ่ง
ดี
โอ้
เอาเว้ย
อ้าว
ด่านง่ายเล้ยจ้ะ
วู
เวน
ด่านนี้
วู้
ก
เอ
เคยได้ด่านนี้ไหมครับคุณ
ำ
อ
แบงค์
กด
อะไร
เคยอยู่
R ค่ะกด
นี่อะไรเนี่ย
เคยอยู่
กด R กด
R ค่ะ
R แล้วเลือกของ
อ๋อใช่ใช่ใช่ creativity
ซึ่งมีเวลาห้าสี่สามสองหนึ่ง
ใช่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 
มันหมดแล้ว
แปด
โอ้แม่เจ้า
ฮ่า
โอ้โห
อืม
อืม
ไมเคิลมาเลยเอื้อ
นั่นไงท่านก็รีบการ
ว่าแล้วตาย
เออ เออคุณดิวฝากที่เหลือด้วย
ลาก่อนทุกคน
อื
ไม่ต้องห่วงคุณดิวยังไงเดี๋ยวคุณดิวได้ขึ้นไปปุ๊บก็เดี๋ยวหลังๆคุณดิวก็ไม่ได้ขึ้นแล้ว
ม ปิ๊บ เออ
เหรอ
โดนกับดักผมนี่แหละ
ใช่ใช่
วางเองตายเอง
โหดเหลือเกินโอ้โห
นั่นไง
โดนสองคนเลย
แถบ แถบท่านแบงค์นี่ไม่ธรรมดานะเนี่ย
เมพระเจ้าแห่งการแถบทัน
ช่างไม่ธรรมดา เลย
ไม่ได้แล้วลองปล่อยไว้ไม่ได้แล้วเนี่ย
ปล่อยไว้ไว้เอาต่อไป
ปล่อยไว้ไม่ได้แล้ว ปล่อยไว้ไม่ได้แล้ว
โอ้โหอะไรเนี่ย มันคืออะไรเนี่ย
มันคือ
ปล่อยไว้ไม่ได้แล้ว
มันดูอยู่เนี่ยเฮ้ยไม่ได้ทำ
มันคือ แบ็คฮอล
นี่
อะไรเลยมันดูไปแล้วลิง
นี่ไงท่านแบงค์ไปเดไปเดไปเดเออนั่นแหละรู้จักเป้าหลุมดำแบงค์
ใจเย็นเฮ้ยโอ้ นั่นไง เนี่ยรู้จักไหมล่ะ
โอ้ย
ไอ้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัว เออไปคุณดูไปด้วยเออ
นั่นแหละแล้วก็แล้วก็ไปกันไม่ได้กันหมดดีมาก
เอ้ย
บอกแล้วโหดโหด
No winner no
หาโหด
เออ
points
ใช่
ไปไปไปจะไปยังไง
อืม
เออ
สร้างทางให้แล้ว
อุ้ยอุ้ย
เออเด้ง
เป็นท่านกล้า
เด้งดึง
เด้ง
ไปหรือเปล่า
อ่า
ดัง
เด้ง
อ่า
เด้งมาเด้ง
ดึง
เด้ง
กันดีกว่าเรามาเด้งมาเด้งกัน
เด้งเด้ง
โอ้โหโอ้
เราจะมาเด้งมา
ดึง
โหมาเด้งมาเด้งมาเด้งกันนะนะ
เด้งกัน
โอ
นี่ไง
ดึง
้ย
เออเออ
เวรกรรม
พี่เกตจังรอดได้จังไหน
ลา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 
เออ เออ
ลา
เอาเอายังไง ยังไง
ลาลาลา
โอ้โหโอ้โหดูท่าพี่เกตแล
ลาลา
ทำไ
ดูชิวมาก
ลาลาลา
ม
เย
ลาลาลา
่ เย่
ลาลา
ดูไก่ไก่แลดูบันเทิง
ง่ายๆเลยเวรกรรมจริง
เออ
สักที ท่านไงแถบท่านแบงค์ไง
แถบยังคงแถบเหมือนเดิม
แอบอีกแล้วอ่ะท่านแบงค์
เนี่ ย Ultimate Flapper
อืมฮึ
แล้วแต่กันเลยค่ะเอาที่สบายใจค่ะ
นั่นไง เดี๋ยว
ดูไก่ดิโคตรน่ารักเลย
เออ
นี่ติ้งต่อไปเดี๋ยว
เออ
ยึบ
เออ
เย้ยเย้ยเย้ย
เออ
คุณครูก็น่ารัก
เย้ย
เออ
เหมือนกัน
เออ
อันนี้คงไปแต่เมื่อไหร่นะ
เออ
ไปนานแล้วไป
เงียบเลย
เออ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 
นานแล้ว
ได้
นั่นไง
เออ
ฮึบเอ้ย
ไปเลยท่านแบงค์ไปเลยเอ้ยท่านแบงค์ทำอะไร
ต้องกัดจังหวะให้ดีดี ดีดี
ดีอะไรท่านดีอะไร
ดีดี
ดีดีใช่ไหมดีดีไปทางนู้นนู่นท่านหลุมดำน่ะดำสวย
ไม่ เอ้
หลุมดำสวยท่านแบงค์หลุมดำสวย
ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงฮึบ
เอ้ยเอ้ย
เอ๊บ อึ๊บ
ฮืด
เออ
เอ้
เอื้อ
เออไข่แตกไหมท่าน
ดีมาก
ยแสบตัวเอง
จะได้จบแล้ว
เรียบร้อย
คลิปเร็วนะเนี่ยคลิปนี้เร็วเร็ว
อืม
อ่อนแอก็แพ้ไป
โอ้โหดูดิได้แต่คะแนนแถบ
ดูแถบคนเดียว
อะไร
แสบ
วะ
ล้วน
เพลินๆเลยครับผม
เอาล่ะในฐานะมาสค์ไรเดอร์คนหนึ่ง
เอาแล้วผมตายอ๋อมันมันถึงก็ปล่อยเลยนี่หว่ามันได้ยืนดูเพลิน
ๆอืมอ๋อไอ้
เอ้ยคุณครูรอ
แบ็คโฮ
นั่น นั่นนี่ไงล่ะรอดแล้ว
ด
เข้าแบ็คโฮไป
คุณครูรอดพูดอยู่แบบแมปพูดอยู่แบบแบบ
อย่าเพิ่งพูดอย่าตาย
เรียบร้อยเลย
โอ้โหคะแนนเท่าเกณฑ์เลยอะ
แถบอีกแล้ว
โอ้โห
แสบแสบ
พอแถบเนี่ย
เจ้าแห่งแถบ
ไอ้สายระเบิด
ใช่
เออ จ้ะ สวยๆค่ะ
อืม
โอ้โห
โอ้โหพลาดกรรมยอม
โอ้โห
โดดตายด้วย
ไซโคไซโคไซโค เอ้ยเอ้ยเอ้ย
กูได้ตายยังวะมันยังไม่ตาย
ตายแล้วตายแล้วฮะกระโดดดองดองเลย โดดเป็นเพื่อนพี่เกตเออเออเออไข่แตก
หาที่ผมบอกเลย
No winner no point เฮ้อ
ยอดเลยสายโหดมาก ใครไม่ได้ก็ไม่ได้ทั้งนั้นแหละ
อืม
<laughs> ไม่แคร์ใช่ไหมจังหวะนี้
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดอน
อ้า
<laughs>
อ้า
ได้ครับพี่ดีครับผมเหมาะสมครับท่าน
เย้
โอ้โหดูท่าดูปัก
อันนี้คงไปทางทีเดียวไปเลยโอ้โห
เออเออโดนดูดโดนดูดแบงค์เข้ามาเออคนละหลุม
เอ้าเจ๊นั่นอยู่
ตายกันหมดแล้ว
พี่เกสยังรอดอ้าแล้วไงพี่เกสไข่แตก
นี่ไง โอ้
เอ
โห
อ
ของเขาเองอ่ะทุกคน
ไหน
ขับกันล้วนๆ
อืม
แต่คะแนนแถบ
เดี๋ยวเดี๋ยวแบ็คโฮลตรงนั้นมันอะไร
นี่เนี่ย
อ้า
ฮึบ
ไอ้บ้า
ฮึบเย้ยโอ้โห
คุณดิวไปไหน
เฮ้ยดิวคุงไปได้ยังไงวะ
คุณดิว
เออ
ทำไมทำไม
โอ้โห
ทำด่านอะไรกัน
เอ
โอ้ my
้ย
อันนี้กูกระโดดขึ้นไปดื้อๆเลยเวรกรรม
god แท็บ
ไม่ได้แล้วปล่อย
กระเด็นที่
เกตเองแท็บ
ไว้ไม่ได้ปล่อย
สีน้ำเงินกับ
ทูทู
ไว้ไม่ได้
สีฟ้าล้วนๆ
อืม
เออ three turn left ดูสิจะไปได้ไหม
เริ่มเงียบ
อืม
ไหนไปโชว์ให้ผมดูหน่อยเออ
นี่ล่ะนี่ล่ะ
เออ
หรือกูไม่ต้องแอบเลย ออกมา
ใครใครใครเขาไม่รู้
กูออกมา
โอ้โห
เอ๊ะเขาแอบอยู่
อย่างเนียน
อะไรเหรออะไรเหรอ
แต่ท่านจะไปยังไงเนี่ย
อ้า
อยากจะรู้
นั่นไงทางไปเห็นแล้ว ถึงมีฝีมือ
หลุมดำแบ็คโฮลทางไปของผม
เออ
สอง turn left
คนดีเราต้องแบบว่าใช้แรงดึงดูดทุกอย่างให้เป็นประโยชน์
โอ้โหแม่เจ้า
อืม ตายทันทีตายทันที
สุดยอดจริงๆระดับ ตำนาน
โคตรยากเลย
No winner no point
ด่านนี้มันยากจริงๆเลย
ไม่ไม่ใช่ด่านเราไงทำให้มันยาก
ไม่ใช่ด่าน
ไปดิท่านไปดิ
อืม
อ่าเออ
เออ
เออ
ไม่มีใครรอดดิ
ตาย
หลุมดำเต็มไปหมดเลยนี่
เลยนี่อย่างนั้นเราก็ไปที่เรือนี่
เลยนี่
You are the ultimate
อืม
คุณดิวอีก
lucker
เรียบร้อยเหมือนไส้
แล้วเหรอ
บอกแล้วเล่นกับนิวคุงนะไม่มีทางที่ที่หนึ่งอะ รอบแรกอะนิวคุงยังไม่ชินมือไง
เล่นกับท่านเกตก็พอกัน เล่นกับท่านเกตก็พอกัน
เออ
โอเคค่ะ ยังไงวันนี้นะคะ พวกเราทั้งสี่คนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ทั้งสี่ช่องด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ครับผมบ๊ายบาย
บายฮะ
น้องๆ อย่าลืมกด subscribe ที่ตรงนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพี่เกดแล้วก็พี่ลิงได้นะที่ตรงนี้เลย แล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปเก่าๆของพี่เกดกับพี่ลิงได้ที่ตรงนี้เลย และน้องอย่าลืมกดไลค์ให้พี่เกดด้วยนะคะ บ๊ายบาย